ครับผมวันนี้ก็จะมาแบ่งปันวงจรมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์4 pole นะครับ ใช้ไฟบ้านนะครับ ไฟ 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะพัน 4 ก้อนนะครับ run นะครับ บนขวาบนซ้ายแล้วก็บนขวาแล้วก็บนซ้ายนะครับ จะต่อขนานนะครับ ต้นที่1นะครับ ต่อกับต้นที่3นะครับ ดึงออกมานะครับผมเป็น U1 นะครับ ส่วนหางที่ต้นที่2นะครับต้นที่2กับต้นที่4นะครับ พ่วงกันนะครับ แล้วก็ออกมานะครับเป็น U2 นะครับผม ส่วนสตาร์ทก็จะต่อซีรีส์นะครับ ต่อซีรีส์ธรรมดานะครับ บนขวาแล้วก็บนซ้ายนะครับ แล้วก็บนขวาแล้วก็บนซ้ายนะครับ เวลาเราออกสตาร์ทนะครับ เราจะออกมา 2 เส้นนะครับ เวลาเราเชื่อมสายไฟนะครับเชื่อมออกมา 2 เส้นนะครับ เส้นที่ 1 เราจะไปเข้ากับ cap run นะครับ ส่วนเส้นที่2นี่เราจะดึงมาเข้าสวิตช์นะครับ เสร็จแล้วออกจากสวิตช์นะครับ เข้าไปเข้า cap start นะครับ ออกจาก cap start พ่วงมาหา cap run นะครับ เราจะดึงออกมาเป็น ตัวนี้นะครับ เป็นสตาร์ทนะครับ เป็น Z2 นะครับ เพื่อที่จะไปจับคู่กับ U2 นะครับ เวลาไฟเข้ามันก็จะเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะขนานกันไว้นะครับ เหมือนกับขนานกันไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะขนานกัน ตัวนี้ก็จะเหมือนกับขนานกันไว้ พอเวลา สตาร์ทปุ๊บสวิตช์ จากออกนะครับ สวิตช์จากออกปุ๊บก็จะตัด cap start ออกนะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับ ไฟก็จะวิ่งมานี่แล้วก็จะมาเช็คผ่าน cap run นะครับ ผ่าน cap run แล้วก็เข้าขดลวดสตาร์ทนะครับ แล้วก็วิ่งมาวิ่งมานะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะจับคู่กันไว้นะครับ ต้นนะครับ ต้นสตาร์ทนะครับ จับคู่ กับ U1 จับคู่กับ run นะครับ มันจะครบวงจรพอดีนะครับผม นี่นะครับ ส่วนมาก วงจรพวกนี้จะอยู่กับ มอเตอร์ 5 แรงนะครับ 5 แรงขึ้นไปนะครับ 5 แรงถึง 10 แรงนะครับ ตัวนี้นะครับผม เวลากลับทางเราก็จะจับอย่างนี้นะครับ สมมติว่าตัวนี้จับ U1 กับ Z1 นะครับ คู่กันนะครับ U2 กับ Z2 คู่กันนะครับ ก็จะหมุนด้านหนึ่งนะครับ เวลาอยากกลับด้านนะก็สลับ U นะครับ U ที่1นะครับ ก็มาคู่กับ Z2 นะครับ แล้วก็ U2 ก็ไปคู่กับ Z1 สลับกันนะครับ มันก็จะกลับข้างนะครับ กลับทางได้นะครับผม นี่นะครับ วงจรนะครับ วงจรของมอเตอร์ single phase นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับผม วงจรก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ วันนี้นายช่างก็มาแบ่งปันนะครับสำหรับช่าง ฝึกใหม่หรือว่าช่างอาจจะ ช่างใหญ่ก็อาจจะบางคนอาจจะไม่เคยทำมอเตอร์2สายนะครับ อาจจะทำส่วนมากจะทำ3เฟสอย่างเงี้ยนะครับ นี่เราก็เก็บข้อมูลพวกนี้ไว้ได้นะครับ เป็น เก็บวงจรไว้ได้นะครับเพราะหลายคนก็โทรมาทักโทรมาถามผมนะครับ ว่าต่อแบบไหน2สายอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้พันเลยอะไรนะครับ ก็ วิธีการต่อเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็น capa เขานะครับ capa start นะครับ3ตัว 450 ไมโครนะครับ capa run นะครับ2ตัวนะครับ 75 ไมโครนะครับผมคูณ2เท่ากับ 75 ไมโครนะครับ2ตัวอาจจะเป็น 30 ไมโคร2ตัวอย่างนี้นะครับผมให้มันได้ 75 นะครับ ตัวนี้ก็ 450 นี่ก็ ตัวละ 150 นะครับ ตัวละ 150 3 ตัวนะครับ มันก็จะได้ 450 นะครับผม นี่นะครับวงจรนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ